ข้ามชันแกนว่ากูเดี่ยวว่าน้ำมันก่อนจะตู้ยางเบิ่งเขาจะข้ามไหนเต็มไหน
แต่งแต่ครอบน้องเปิดไฟอย่างเลย
เต็งมึงเดี๋ยวละ
แต่งข้างนอกครอบข้างนอกครอบอิฐนั้นนะเปิดไฟอย่างเด้อ
โอ้ยเนี่ย
เออ
ครอบทั้งนั้น
เออ
เราเต็มห้อง
เปิดไฟเลย
ว่าเราบอกว่าหันไอ้เต็มมันให้แต่ว่าก่อนคืนไม่เห็นบอก คืนไม่เห็นบอก
โอ้ยเนี่ย
เออ
เออยา ก็ส้มแล้ว
แนวเรากูไปแค่จบไปกูเนี่ยจบในกระบะกูว่า
ใจกระบะอะไร กูเดียวก็พอ
แนวกูเดียวก็พอแล้วว่ะ
เอาละซักละอีซักจะไหนละ
กาหันน่ะกูก็เลยว่าเฮ็ดสไตล์ได้
แต่คือก็อัน คือเป็นคนละพักละส่วน
อืม
ครับแต่งนะ
ไหนนะพ่อใหญ่
ยัง
มาต้มมาเลย
เอาแต่งน้ำขอบมันซื้อบ่หาแต่ละคู่เดียวก็บ่พอแล้ว แม่แต่งน้ำขอบตำเนี่ยคือมันเพียงเป็นตะเบิ่งไม่ใช่หรอ เออ คู่เดียวก็เยอะแล้ว
อันนั้นเมียแล้วเนอะอีอันทางไหนก็ได้ผู้เป็นอินไหวว่า
แต่งน้ำขอบเนี่ย
เออสบาย
แยกแยก
มันลุก
อันนี้แต่งแต่ข้อเขาแล้วก็แล้วแล้วก็เนี่ย
อันนั้นตั้งเลย
ล่างเนาะพื้นเนาะ งานไป
ตั้งนี่เลยนะตั้ง
ลุมลุมพื้นเออ
อันนี้
เออ
เอ้า มันจะพ่อคู่วันนั้นก็เลียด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 ซื้อกับพ่อแล้ว
ไปเฮ็ดบันปลานั้น
แค่ทีละคู่ให้ละก่อนนะ
บ่บ่ค่อยตามบีดตามกำโลกบางเมื่อก็ต้องใช้หาอันอาหารกันมีหยังก็กินกันไปแล้วก็หาอาหารแซ่บๆให้กิน
เออ
ไก่เอาเกยมาต้มสู้กิน มันบ่ไล่เลย
สร้างวันนี้บ่ยากหรอก
ใส่สองคู่
กินยังก็ได้เด้
เอา
แต่ว่าอย่าจำเจียว
แห้งเหี้ยไม่แห้งเนาะ
ว่าจะมันยังหมอมองต่ำจะบาทซะหรอก
เออ
ตายแล้ว
บัดนี้บัดนี้ก็สิอันนี้
เอากาแฟมากิน
แต่งมันนี้ค่ะ
เออมันบิดทอดทุกแผงซะดอกติดมันเที่ยงมันดูดีซะดอก ที่จริงค่ะมันบ่นั่นก็คือปล่อยนั่นก็ได้เพราะว่ามัน มันต่อเติมเนาะ
อันนี้เห็นทำไมอีกคนยิ้มบางคนยิ้มนี่
จักสร้างเขาจะอาชีพข้าไปทิ้งแล้ว
เต็มห้างเอาไป
คันมันค้นหิมนะเอาไปไว้บ้านสวนรถ
อืม
เนี่ย
อย่างนี้เนาะ
เอาไปโยงข้องใส่ข้องนั่น
เอาแล้วเหรอแต่บอกให้เอาก็คือบอกขึ้นรถทีเดียวนะไง
ที่ไหน
จักแล้ว
ครับแล้วก็หาเดี๋ยวก็พอตัดก่อน
บ่ใส่หรอกนี่นะมันบ่ใส่หรอกมันยักคนหิมเบิดเนาะ ยาโตะยาหยา
อันนี้ก็ถึงอีสบานดีนะเนาะ
อืม มันทุบออกนะ บ่มันทุบซะเขาแต่งใหม่เนี่ย บ่งาม
ผมบอกก็ได้เสียเงินจ้างเด็กน้อยฮั่นอีใหม่พูดเลย นะเด็กน้อยศูนย์นะ
มันเป็นงานเกี่ยวกับ
มันไกลแล้วมันอยู่มันใหญ่อยู่บ่มันอยู่
จ้างละจ้างเล็กน้อย
เด็กน้อยสองอันเท่านั้น
เอากาแฟมากิน
โอ้ยมีกาแฟที่จะ
กาแฟซองหนึ่งอยู่นั่นเอ๋วางไว้
บ่กินข้าวต้มแล้ว
ตอนต้ม
เมียนแล้วก็เลยง่ายเอาไปเรื่อยๆไม่หรอก
บวกมา